อ่ะอ่ะพี่ไปด้วยพี่ไปด้วยพี่ทิ้งหนูคนเดียวไม่ได้หนูอย่าทิ้งพี่
แต่ก็ได้แหละผมต้องทำอีกเจ็ดวันอ่ะอีกเจ็ดวันน่าจะมีอ่ะ
หนู
ไปแล้ว
หนูพี่จาคอบหนูเป็นผีพี่จาคอบ <laughs> แล้วแล้วเด็กจะอยู่คนเดียวได้ยังไงเรา โอ้ย เดี๋ยวนะกลับมาทีเดียวคือเพื่อนหายเลยเหรอ มาคือระบบไหนกลับมาเพื่อนหายอ่ะ กลับมาเพื่อนหายอ่ะคือเพื่อนอยู่ไหนอ่ะ
ใครเนี่ย
หมูแพนด้าครับ ใครนะพี่ขอบเนาะ พี่ขอบ
คืออะไร
พี่ขอบย้อนวัยเป็นเด็กเหรอ
ไม่รู้
น้อง น้องหนูหนูอันเนี้ย ต่ำกว่าสิบเจ็ดห้ามเข้าเมืองเนี้ยหนูหนูเอาใหม่หนู
เขาเรียกโยงแล้ว
หนู เมืองเนี้ยต่ำกว่าสิบเจ็ดห้ามเข้านะหนู ไม่เอานะไม่
ไม่รู้สิ
ไม่อ่ะเก็บบอกแล้วว่าอย่าเอาโทรศัพท์พ่อมาเล่น
ไม่เห็นเป่านี้เลย
อะไรหนูหนูว่าไงเมื่อเขาห้ามเอาโทรศัพท์พ่อมาเล่นรู้ยัง
เจ้าดำเลย
เอาแล้วเอาแล้วหนู ไหนหนูชื่ออะไรหนูชื่ออะไร หนูชื่ออะไร
แดง
อะไรไหนอ่ะเนี่ยโวยวายอีกแล้วมาเดี๋ยวพี่อุ้มหนูห้ามงองแงโอเคไหม เดี๋ยวพี่เล่นพาขี่ม้าส่งเมือง อ่ะนะตุเลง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 เฮ้ ตุเลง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 เฮ้
ขี่ดังไหม
เอาให้ขี่หลังไงหนูจะได้ไม่ร้องก็เมื่อกี้หนูอูแว
ไม่ขี่สิ
น่ะ อ่ะไหน
ขี่
อุ้ยอุ้ยไม่เอาหนูอย่าโวยวาย ไม่เอาเดี๋ยวพี่พาเล่นตุเลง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 เฮ้ เคยฟังเพลงนี้ไหม
น่าลงไปแหละ
แมงมุม อะไรไปไหนนะไปไหนเอาโทรศัพท์ไปคืนพ่อเอาโทรศัพท์ไปคืนพ่อก่อนเลย เอาไปแล้วหนูยังอยู่กับพี่ไหม หนูยังอยู่กับพี่หมูแพนด้าไหม น้องอะไรคะ น้องสีเหลืองน้องเบบีจ้าขอบหรอ แมงมุมขยุ่มหลังคาตกลงมาทายาหมอยี่สิบกล่องก็ไม่หายไปหาหมอหมอไม่อยู่ไปหาปู่ปู่เป็นไข้ ลุงหาดหนูเลี้ยงเด็กอยู่ ลุงหาดเลี้ยงเด็กเป็นไหมไม่รู้ไม่รู้ว่าหนูที่ไหนเนี่ยอันนี้เด็กที่ไหนก็ไม่รู้เอาชุดแก๊งลุงมาใส่เนี่ย
ใครเนี่ย เด็กชื่ออะไรไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยดิ
ไม่รู้เลยว่าชื่ออะไรมาถึงก็คือเสียงอูแวะมาเลยมาถึงก็ออกแวะแวะอยู่เลยอุ้มขึ้นหลังกลัวร้องไห้อ่ะ
จริงเหรอ
จริงเอาไหนหนูหนูลองคุยกับลุงเขาสิครับ เอาหนูเขาไม่ยอมคุยอ่ะลุง
หลับไปแล้วมั้งอุ้มเก่งอะ
ฮัลโหลครับพี่ชูครีมไหนลุงหาร้องเพลงกล่อมเด็กหน่อย ฮัลโหลพี่ชู
ได้ยินเสียงพี่ปะ
ได้ยินครับหนูเลี้ยงเด็กแป๊บนึงนะตอนนี้เด็กกำลังร้องไห้นะเดี๋ยวหนูลองสัมภาษณ์ก่อนว่าใครทำอะไรเด็ก
โอเคได้
โอเคครับ
ไปหน่อยค่ะ
อะไรนะครับอยากอยากไปไหนนะคะ เอาแล้วลุงหาเด็กขอค่าขนม เด็กบอกว่าขอคุยหน่อยครับ
หาขนมอะไร มีที่ไหนล่ะ
<laughs> ลุง น้องนะคุณจริงเหรอ
ไม่อุ้มแล้วเดี๋ยวไม่อุ้มแล้วครับ
แล้ว อะไรนะครับหนูหนูกลับมาแล้วเหรอ
ไม่เอา เอา
หมูแพนด้าลูกหมูแพนด้าเหรอ
ไม่
ไม่รู้นะหนูเลี้ยงเด็กอยู่เนี่ยเห็นไหมสวัสดีครับเรียกว่าพี่หมูแพนด้าคุณจะเดี๋ยวพี่หมูจะพาไปกินขนมนะไปเที่ยวกันไหม ไปเที่ยวกันไหม
โอ้ที่ไหนอ่ะ
อยากไปไหมล่ะเดี๋ยวพาไปอ่ะ อันนี้
โอ้ดีเดี๋ยวเอ
หนูหนูหนูเบบีจาคอบหนูเบบีจาคอบครับ
อะไร เอาไปไหน
พี่ไม่ได้ลักพาตัวพี่จะพาไปเที่ยว พี่ไม่ลักพาตัว พี่พาไปเที่ยวไปไหม นี่นี่นี่ ลุง ลุงทิ้งหลานไม่เอาทรงเลยพี่หมูหลอกเด็ก
ว่า
ลุงอ๋อมันไม่ได้นี่มันอุ้มแล้วหนูจะพาน้องเขาไปเอาน้องเขาไปไหนแล้วน้องเขาหล่นน้องเขาหล่นน้องเขาหล่น เอาใหม่ปล่อยน้องก่อน หนูอย่าวิ่งไปคนเดียวหนู หนูอย่าวิ่งไปคนเดียวหนู
ไม่ได้ ตามไป
หนู มันอันตราย บนถนนมันอันตรายครับเบบี้จีจาคอบพี่เบบี้จาคอบบนถนนอันตรายอย่าไปคนเดียว ไม่อยากให้อุ้มใช่ไหมอยากเดินเองใช่ไหม เดี๋ยวพี่พาไปแต่งตัวเท่ไปเปล่า ไปแต่งตัวเท่กันเปล่า ไม่ไป เบบีพี่จาคอ แย่แล้ว
ครับ
เอาหนูหนูไปเอาหนู อุ้ยเลี้ยงเด็กมันยากจังนะ ฮะ ว่าไงครับ เอาหนู หนู พี่ทิ้งหนูคนเดียวไม่ได้หนูเป็นเด็กนะ หนู baby พี่จาคอบ สรุป baby หรือพี่จาคอบ
ก็อะไรเนี่ย
baby พี่จาคอบอย่าวิ่งเดี๋ยวสะดุด baby พี่จาคอบจะวิ่ง แล้วหนูจะไปไหนล่ะเนี่ย
ที่ไปกินนม
หนูจะไปกินนมเดี๋ยวพี่ไปเป็นเพื่อนไหม
สองสามหมื่นแค่นั้นแหละ
สองหมื่นจูนสองหมื่นแล้วก็เพชรสองสองสองชิ้นเอง
อืม
ผมเลยตีกล่องจูนมาไว้รอเลยไง
แล้วหนูขับรถเป็นเหรอให้พี่ขับให้ไหมครับ
อืม ก็เนี่ยแหละเดี๋ยวค่อย เอ้ยเดี๋ยวต้องเก็บเงินอะเก็บเงินเพิ่ม
ไหนอ่ะ
ที่เหลือ อีกเจ็ดแสน
ก็ตอนนี้
ไปแล้วน่ะ
อืมเจ็ดแสนนอนเนาะ
อืม
อ่ะอ่ะพี่ไปด้วยพี่ไปด้วยพี่ทิ้งหนูคนเดียวไม่ได้หนูอย่าทิ้งพี่
แต่ก็ได้แหละผมต้องทำอีกเจ็ดวันอะอีกเจ็ดวันน่าจะมีอะ
หนู
ไปแล้ว
หนูพี่จาคอบหนูเป็นผีพี่จาคอบ แล้วแล้วเด็กจะอยู่คนเดียวได้ยังไงเราเด็กมันอยู่คนเดียวไม่ได้โทรหาเด็กก่อนโทรหาเด็กก่อนเด็กมันอยู่คนเดียวไม่ได้เด็กมันอันตราย เด็กอันตรายอยู่คนเดียวได้ยังไง ไม่ได้แล้วต้องโทรหาซอสพริก ซอสพริกต้องจัดการ ซอสพริกต้องจัดการ เองแย่แล้ว
แบบหมดร้อยแม็ก
เองซอสพริก
ป้า
เองอยู่ไหน
นอนนอนบ้าน
เองลงมาอะไรเองตอนนี้แย่แล้วเองต้องติดต่อแดดเองด่วนเลยตอนนี้แดดเองแปลงร่างเป็นเด็กแล้วพูดจาอูแวจะไปกินนมอยู่เนี่ยแล้วตอนนี้หนีไปคนเดียวแล้วเอง
เอิมเอิม
เองตอนนี้ตอนนี้แดดเองแปลงร่างเป็นเด็กเป็น
เอิม
baby พี่จาขอบอยู่เองรีบติดต่อเลยเองไม่งั้นเองเอาเบอร์มาให้ข้าเดี๋ยวข้ารีบตามไปเองมันอันตรายมากเองให้เด็กอยู่คนเดียวไม่ได้
เออ เออเออเออโอเค
โอเคเอาเบอร์มาเลยนะ
โอเค
อี นี่
ไงหมู
안녕하세요
ไปขึ้นไหม
ทำไมป๊าป๊าจะซื้อรถให้เหรอ
ไม่รู้แต่ตอนเนี้ยกว่าป๊าป๊าโซให้คือมีปัญหา
เอาก่อนทีเดียวเออใช่ใช่
ฮะ
ทำไม
ตอนเนี้ย
อะไรวะ
พี่จาขอบแปลงร่างเป็น baby พี่จาขอบเราต้องไปช่วยกันเลี้ยงเด็ก
ไหนอ่ะ
ฮะ
ใช่
ที่พี่จาขอบก็ยังปกติดีอยู่เลย
อยู่ไหน
ไม่ไม่รู้อยู่ไหนเดี๋ยวไปหา
ซื้อ ซื้อเลยเหรอซื้อเลย
เออ
เนี่ยให้ซอพิกเอาเบอร์มาให้ยา
เจ็ตสกีมันสามสาม
ไม่เอา
โทรหา
รอบางนาไม่ใช่เหรอ
เออเขาให้บอกรอบางนาเดี๋ย
เออเขาให้รอบางนา
ใครใครบอกใครบอกอะ
พวกอาโนเนีย
ใช
เอ้าเหรออ่ะงั้นรอรอ
่
อืม
บางนาไม่แต่เมื่อกี้พี่จาขอบแปลงร่างเป็นเด็กแล้วไปบอกว่าจะไปกินนมคนเดียวคือมันไม่ได้เด็กมันทิ้งไว้คนเดียวไม่ได้เมื่อกี้หนูอุ้มวิ่งเล่นเลี้ยงอยู่ตรงเนี้ย
เรียนมีความรอบ
อ๋อแล้วหนูให้เขาขับรถไปเหรอ
หนูไม่ได้อยากให้ขับแต่เขาขับออกไปเองอะ
ไม่หนูไม่อุ้มไว้อะ
ก็หนูอุ้มแล้วเขาดิ้นลงอะเขาที่บ้า อืม เด็กเบบีพี่จาขอบอยู่ไหน
เป็นไรพี่ดง
แก๊งที่ยังไม่ได้รับเหรียญ
ตามหา แก๊งเราไง
ไป ไปเร็วรีบไป
ใช่เหรอ
มันต้องทำชีตไว้ให้ด้วยนะเก็บเงินอ่ะ
ขอบคุณสำหรับกีตาร์ครับพี่สุภาโชคใช่อยู่ที่หมูแพนด้ากี่พันสองพันมั้งเดี๋ยวแพนด้าเอาให้
อืม
สามพันประมาณ
วันนี้มันกี่พันอ่ะหนึ่งพัน อยู่ที่พี่หนึ่งพันอ่ะ
ประมาณสามพันอยู่ที่หมูแพนด้า
โอ้ยหัวจะแตก
อยู่ที่ซอสอีกห้าพัน
อือฮึ
หัวจะแตก
เราจะได้ถึงร้านไหมเราจะได้ขึ้นแกงไหมอ่ะ
เอ่มกาชามาก็ได้แล้วนะ
มีใครจะเอาข้าวไหม จะโทรเรียกเชฟ
ไม่เอาข้าวครับไม่เอาครับซื้อหนูไหมซื้อ